สวัสดีครับ 5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 นะครับ อยู่กับผมเซียนบูมบอลเต็งในเวอร์ชั่นที่เสียงเป็นหวัดนะครับผมขออภัยด้วยถ้าเสียงมันไม่ค่อยน่าฟังสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับผลงานเมื่อวานนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมใช้ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์นะครับผมยังมาไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูในระยะยาวนิดนึงละกันนะครับตัวแรกครับโตริโน่เนี่ยแพ้กับโคโม่1-5 นะครับคู่นี้ผมให้อยู่ ต่อโคโม่ราคาปอปอแล้วก็สกอร์ต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ต่อโคโม่บวกครับแต่ว่าสกอร์ต่ำโดนนะฮะคู่ที่2ครับผมแรนเดอร์กับโอเดนเซ่นี่จบ 0-0 นะครับอยู่รองโอเดนเซ่ราคาปอปอบินนี้บวกนะครับ แล้วก็อีก3คู่ที่เหลือนะครับผมซาซัวโลเสมอปีซ่า 2-2 นะครับผมต่อซาซัวโลปอปอนี่หูขาดโดนครึ่งนึงนะครับคู่ที่4ครับแมนยูเอเวอร์ตันนี่เป็นเอเวอร์ตันบุกชนะนะฮะ1-0นะครับเซอร์ไพรส์สุดๆนะฮะต่อแมนยูโดนไปครับและคู่ที่5นะครับเอสปันยอนเฉือนเอาชนะเซบีย่าไป2-1นะครับคู่นี้รองเซบีย่าก็โดนเหมือนกันนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอดูอีกสักนิดนึงแล้วกันว่าระบบ AI จะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับขอดูแบบยาวๆนิดนึงเพื่อนๆนะดูวันเดียวมันไม่ได้นะครับโดยวันนี้ฟุตบอลผมจะเน้นไปที่ UCL เป็นหลักนะครับ4คู่กับอีก1คู่จาก AFC Champions League แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติใครคิดว่าแม่นกว่า AI นะครับผมอยากจะท้าประลองนะฮะจัดมาได้เลยนะครับตอนนี้ผมมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์ชิง iPhone 17 อยู่นะครับผมสามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยครับทาง @bomb88 นะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะฮะช่วงฟอร์มดีมีช่วงฟอร์มตกมีนะครับผมผัดๆกันไปยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะเพื่อนๆนะโอเคมาเดี๋ยวไปไล่ดูข้อมูลวันนี้กันดีกว่านะฮะว่า AI จะทำงานได้ดีแค่ไหนครับตามมาเลยครับ เปิดคู่แรกครับไปดูคู่เตะเร็วกันก่อนเวลา 01:15 น.ครับฟุตบอล AFC Champions League นะฮะอัลฮิลาลครับจากซาอุดิอาระเบียวันนี้เปิดบ้านครับต้อนรับการไปเยือนของอัลชอต้านะครับผมทีมยักษ์ใหญ่จากอิรักนะครับโดยปัจจุบันนะครับผมทางฝั่งของตะวันตกนะ AFC Champions League เขาแบ่งเตะกันเป็นฝั่งตะวันออกกับตะวันตกนะครับโซนนี้เนี่ยอัลฮิลาลเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงนะครับ4นัดเก็บได้12คะแนนเต็มเลยครับยิง10เสีย5ประตูที่เสียบวกอยู่5ลูกนะครับผมผลงานอัลฮิลาลนี่ดีมากๆนะครับผมถึงณขณะนี้นะครับในทุกรายการเลยนะฮะพวกเขาชนะติดต่อกันมาแล้ว11เกมรวดเลยนะครับและก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะยิงประตูใส่คู่แข่งแบบถล่มทลายอีกด้วยนะฮะก็ผลงานดียอดเยี่ยมนะฮะ perfect อะใช้คำนี้เลยละกัน ส่วนทางฝั่งของอัลชอต้าครับผมปัจจุบันนะครับในโซนนี้นี่อยู่รองบ๊วยเลยนะครับ4นัดผ่านไปมี1คะแนนเท่านั้นครับเสมอ1แพ้3นะครับยิง2เสีย8ประตูได้เสียติดลบอยู่6ลูกครับผลงานของอัลชอต้า5นัดหลังสุดชนะ2แพ้3นะครับถ้าพูดถึงเกมในระดับฟุตบอลยุโรปนี่ล่าสุดคือการบุกไปแพ้แทรกเตอร์นะครับตัวแทนจากอิหร่าน0-1ก็ต้องยอมรับครับว่าเวลาเจอทีมยักษ์ใหญ่ในระดับเอเชียเนี่ยยังสู้ไม่ค่อยไหวนะครับอีก1แมตช์ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านนะฮะก็ยังแพ้อัลอิติฮัดเลยนะฮะ1-4ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะไหวหรือเปล่านะต้องบุกเยือนด้วย ฤดูกาลก่อนนี่เคยเจอกันเกมหนึ่งนะครับผมพวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้อัลฮิลาลที่สนามแห่งนี้เลยครับ0-5นะครับผมในรายการAFC Champions League เนี่ยแหละนะฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรนะฟุตบอลซาอุนี่เขาไปไกลแล้วนะครับผู้เล่นมันดีเหลือเกินนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้แบบคร่าวๆนะครับผมทางฝั่งของอัลฮิลาลแน่นอนแหละผู้เล่นระดับเกรด A นะครับผมลงสนามก็ได้ครบไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติโมร็อกโกครับอย่างโบโน่ครับคาริดูคูลิบารีครับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะฮะรูเบนเนเวสนะครับผมสเกมิเลนโควิชซาวิชครับ2ตัวในแผงกลางกองหน้านี่ดาวิดนูนเยสมาอยู่กับอัลฮิลาลนะเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับผมเล่นดีด้วยนะครับพอมาอยู่ที่นี่นี่เป็นเทพเลย6นัดยิงไป4จ่าย2นะครับในฟุตบอลลีก แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวบราซิเลียนอย่างมาลคอมอีกด้วยนะครับที่ค้าแข้งอยู่ทีมมา3ฤดูกาลเป็นตัวหลักมาอย่างยาวนานนะครับขณะที่ทางด้านของทีมเยือนครับอัลชอต้าพื้นฐานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น นักเตะอิรักนะฮะแม้ว่าในรายการนี้จะอนุญาตให้ใช้นักเตะต่างชาติลงได้เต็มก็ตามนะครับแต่ก็มีนักเตะต่างชาติอยู่ไม่มากเท่าไหร่ครับผมจะมีกองหน้าแคมรูอย่างเลโอเนลอาเตบ้านะครับที่เป็นตัวหลักลงสนามเป็นประจำนะครับที่เหลือนี่ส่วนใหญ่นี่นักเตะอิรักแทบจะทั้งสิ้นเลยนะครับและตัวบราซิเลียนเนี่ยอัลชอต้าไม่ใช้นะส่วนใหญ่ใช้เป็นนักเตะจากทวีปแอฟริกานะครับอีกหนึ่งตัวครับก็คือโดมินิกเมนดี้ครับในตำแหน่งกองกลางตัวรับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่เอาตรงๆก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพเนี่ยยังค่อนข้างแตกต่างจากอัลฮิลาลอยู่หลายขุมเลยทีเดียวต้องใช้คำว่าหลายขุมเลยนะครับเพราะว่าด้วยมูลค่าของทีมมูลค่านักเตะเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับรวมถึงฟอร์มการเล่นครับทุกอย่างมันช่างสวนทางกันทั้งหมดครับอีกทั้งอัลฮิลาลเนี่ยได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมความได้เปรียบทุกอย่างมันเลยมาเต็มจริงๆครับนักเตะก็ไม่มีตัวบาดเจ็บอะไรเลยด้วยนะฮะแล้วก็ฟอร์มปัจจุบันก็ถือว่าดีมากโดยเฉพาะเกมรุกนี่คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโดดเด่นสุดๆนะครับอัลชอต้าดูแล้วเนี่ยไม่มีเหลี่ยมไหนเลยครับที่จะบุกมาต่อกรกับอัลฮิลาลได้เลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่งใน AI ที่ประเมินมาตอนนี้นะครับโอกาสชนะเนี่ยของอัลฮิลาลอยู่ที่ 91% นะครับผมอันนี้หมายถึงชนะอย่างเดียวนะฮะซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับสำหรับการประเมินนะฮะแล้วก็โอกาสที่อัลฮิลาลจะยิงประตูใส่อัลชอต้าได้นะครับผมAI คำนวณมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดเนี่ยคือ5ลูกนะครับโอ้โหเยอะมากนะฮะคือ AI อ่านค่าว่าอัลฮิลาลเนี่ยจะยิงได้ถึง5ลูกเนี่ยอยู่ที่ 16% ครับ4ลูก 12% 3ลูก 15% 2ลูก 14% นะครับผม1ลูก 8% คือเขามองว่ายิงขาดแน่ๆว่าอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็โอกาสที่อัลชอต้าเนี่ยจะยิงประตูไม่ได้เลยนะครับมีมากที่สุดนะฮะที่ AI อ่านค่ามาก็เลยดูแล้วเนี่ยวันนี้ก็น่าจะเป็นอัลฮิลาลแหละที่ถล่มเอาชนะไปได้ตามคาดเหมือนเดิมนะครับเกมในบ้านนี่ต้องบอกว่าเชื่อขนมกินได้จริงๆฮะอัตราต่อรองเปิดมาแพงมาก2ลูกครึ่งครับแต่ผมว่ายังไงก็ยิงขาดนะครับบอลเอเชียนะสโมสรไหนถ้ามันดีมันจะดีกว่าแบบมากๆจริงๆครับมันค่อนข้างจะโดดเยอะนะฮะมันจะไม่เหมือนกับฟุตบอลยุโรปนะครับที่บางทีทีมเล็กๆเนี่ยจะมาสู้ได้ในบางโอกาสครับแต่วันนี้ไม่น่ารอดครับถล่มเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับผมขอเลือกอยู่ต่อเจ้าถิ่นอัลฮิลาลนะฮะราคา2ลูกครึ่งครับ คู่ที่ 2 ครับ คราวนี้ไปดูฟุตบอล UCL กันบ้างในรอบตี 3ตรงนะครับ คู่แรกเราไปที่นอร์เวย์นะครับผมโบโดกลิมครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาลายูเวนตุสนะครับผลงานของโบโดกลิมนะฮะและยูเวนตุสไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่โบโดกลิมจะแย่กว่าหน่อย ปัจจุบันครับ4นัดผ่านไปพวกเขามี 2 คะแนนยิง 5 เสีย 8 ประตูได้เสียติดลบ 3 นะครับรั้งอยู่ที่อันดับที่ 29 เลยนะครับผม 5 นัดหลังสุดเนี่ยโบโดกลิมชนะ 3 แพ้ 2 นะครับแต่ว่าเกมใน UCL นัดล่าสุดคือการเล่นในบ้านแล้วก็แพ้โมนาโคไป0-1 ย้อนกลับไปอีกครับคือบุกไปแพ้กาลาตาสราย1-3 นะครับจริงๆเนี่ยเป็นทีมที่ดีนะฮะแต่พอเล่นในระดับยุโรปนี่ก็ค่อนข้างจะแสดงเห็นชัดเจนว่าสู้ใครลำบากอยู่เหมือนกันครับขณะที่ทางฝั่งของยูเวนตุสครับผ่านมาแล้ว4เกมพวกเขามี3คะแนนนะครับยิง7เสีย8ประตูได้เสียติดลบ1ครับรั้งอยู่อันดับที่26นะครับผลงานช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าค่อนข้างเหนียวนะ5นัดหลังสุดไร้พ่ายนะครับแต่เป็นการเสมอไปถึง3เกมนะฮะแล้วก็เป็น3เกมหลังสุดด้วยแหละที่เสมอหมดเลยโดยนัดล่าสุดในฟุตบอลยุโรปคือการเปิดบ้านเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ1-1ครับผมก็ในสถานการณ์ของฟุตบอลยุโรปเองเนี่ยก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเพราะว่า3แต้มของยูเว่เนี่ยคือการเสมอทั้งหมดนะครับผมก็เสมอ3แพ้1นั่นเองนะฮะ การเจอกันของทั้งคู่นี่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมาวัดกันนะว่าใครจะดูดีกว่า สภาพความพร้อมวันนี้คร่าวๆนะครับทางฝั่งโบโดกลิมเนี่ยวันนี้จะขาดแน่ๆคือทางด้านของจัสตินกุนเดอร์เซนนะครับผมกองหลังนอร์เวย์ตัวหลักนะครับที่โดนใบแดงติดโทษแบนไปตามระเบียบนะครับนี่ก็เป็นตัวหลักตัวเดียวนะฮะที่เจ็บในวันนี้ส่วนตัวผู้เล่นแกนหลักรายอื่นยังคงลงสนามก็ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแคสเปอร์ฮอกนะครับในตำแหน่งกองหน้ารวมถึงแยนปีเตอร์ฮอกด้วยนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแพทริกเบิร์กนะครับผมกองกลาง playmaker ของทีมสภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับขณะที่ทางฝั่งของยูเวนตุสทีมเยือนนะครับผมกุนซือลูเซโนสปาเลตตินะฮะวันนี้เนี่ยตัวเจ็บเซตเดิมทั้งหมดนะครับก็คือพวกทางด้านของอาคาดูอิสมิลิกเบรเมอร์อะไรพวกนี้นะครับตัวหลักที่ใช้งานเป็นประจำในฤดูกาลนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับเครเฟนตูรามนะครับผม ทางด้านของมาเนลโลคาเตลี่นะฮะผมไอ้พวกนี้นี่กองกลางหมดเลยนะรวมถึง3ทหารเสือเกมรุกครับอย่างฟรานซิสโกคอนไซเซาดูซานวาลาโฮวิชแล้วก็ทางด้านของเคียนันยูดิสนะครับ แน่นอนแหละเรื่องคุณภาพนะครับผมยูเวนตุสมีมากกว่าเพียงแต่ว่าฟอร์มของยูเว่เองก็แสดงให้เห็นว่าฝืดๆอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะเกมรุกครับอาจจะแอบฝืด เป็นพิเศษสักหน่อยนะครับโบโดกริมเองเนี่ยฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าอย่างที่ใครหลายๆคนอาจจะทราบกันว่าเกมในบ้านของพวกเขาถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับและเห็นแบบนี้นี่สถิติของโบโดกริมนะครับในการครองเกมครองบอลเนี่ยสูงถึง 58% โดยเฉลี่ยนะครับซึ่งเป็นอันดับ 7 ของลีกถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็การทำประตูถือว่าทำได้เยอะด้วยเพียงแต่ว่าก็เสียประตูค่อนข้างจะง่ายเท่านั้นเองอันนี้คือปัญหาหลักคือเรื่องของเกมรับนะครับซึ่งคู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดประเมินโดยรวมแล้วนะครับผมค่อนข้างจะสูสีเพราะว่ายูเว่เองเนี่ยก็ช่วงนี้ฝืดๆอยู่เหมือนกันแต่คราวนี้พอเจอ โบโดกลิมที่เกมรับไม่ค่อยดีเนี่ยก็อาจจะมีช่องครับให้ยูเวนตุสเนี่ยบุกมาเก็บแต้มสำคัญได้ไม่ว่าจะ1แต้มหรือว่า3คะแนนก็ตามขออย่างเดียวครับแค่วันนี้เนี่ยโบโดกลิมอย่าเล่นเข้าฝักเข้าฟอร์มจนเกินไปก็พอนะครับแต่มุมเสมอก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่มีสูงอยู่ดีผมมองว่าการเสมอนะครับในครั้งนี้รวมถึงใน AI ด้วยเนี่ยคือโอกาสเสมอถือว่าสูงมากๆนะครับผมยูเวนตุสเองเนี่ยบุกมาต่อปอปอดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหลี่ยมเสมอมันเยอะขนาดนี้นะครับผมประเมินมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 46-47% เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอยูเวนตุสต่อปอปอเราเลยเลือกที่จะลงทุนบอลหน้ากว้างดีกว่านะครับนั่นก็คืออยู่รองโบโดกลิมนั่นเองนะฮะอันนี้ว่าตาม AI เลยแล้วก็ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดอยู่ว่ายูเวนตุสก็มีโอกาสที่จะเสมออีกเกมหนึ่งเป็น4เกมติดต่อกันนะครับเพราะว่าการเล่นเกมเยือนยูเวนตุสยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้นะครับโบโดกลิมเองก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มาฟุตบอลยุโรปบ่อยด้วยผมว่าพวกเขาก็ถือว่าเก่าพอตัวเหมือนกันคู่นี้ตัดสินใจเลยแล้วกันนะครับผมขอเลือกอยู่รองเจ้าถิ่นโบโดกลิมในราคาปอปอแล้วกันเชื่อว่าวันนี้น่าจะจบเสมอแล้วก็กินครึ่งหนึ่งไปครับ ถัดมาคู่ที่3นะครับเราไปที่เอติฮัดสเตเดียมกันบ้างเวลาตี 3ตรงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ทางฝั่งแมนซิตี้ครับปัจจุบันเนี่ย4นัดผ่านไปมี10คะแนนนะครับยิง10เสีย3ประตูได้เสียบวก7ครับก็รั้งอยู่อันดับ4นะครับผลงานถือว่าดีเลยนะอยู่ในโซนบนที่จะเข้ารอบต่อไปได้เลยทันทีนะครับผมผลงานของแมนซิตี้ช่วงนี้ถือว่าดียกเว้นเกมล่าสุดครับที่บุกไปเยือนนิวคาสเซิลแล้วก็พ่ายกลับมา1-2ครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะมา4เกมรวดเลยนะครับเกมรุกถือว่าดีครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยยังถือว่าเสียประตูง่ายเพราะว่าเสียประตูเนี่ยเกือบทุกเกมนะครับผมส่วนทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับผมผลงานใน UCL ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปัจจุบัน4นัดผ่านไปมี5คะแนนครับยิง6เสีย10ประตูได้เสียติดลบ4รั้งอยู่อันดับที่21นะครับผมแต่ถ้าว่าผลงานของเลเวอร์ช่วงหลังนี้มาดีมากๆนะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดนะครับในทุกรายการบุกชนะเบนฟิก้า 1-0 เปิดบ้านชนะไฮเดนไฮม์ 6-0 และเกมล่าสุดบุกไปชนะโวบวก3-1นะครับน่าสนใจเลยนะครับว่าฟอร์มจะดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเล่นได้แบบ3เกมล่าสุดบอกเลยว่าแมนซิตี้เหนื่อยแน่นอนนะฮะแล้ววันนี้จะเป็นการเจอกันนัดแรกของทั้ง2ทีมด้วยนะครับแมนซิตี้แล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนในรายการใดๆเลยนะฮะ ขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้ครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับของเป๊ปเนี่ยขาดแค่โรดี้กับมาโตโควาซิชเท่านั้นเองนะครับสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยครับเกมรุกครับทั้งเออร์ลิงบาฮาแลนด์เจเรมี่โดกูซาวินโยนะครับรวมไปถึงฟิลโฟเดนนะครับวันนี้พร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมดเลยนะครับเกมรับเอ่ยผู้รักษาประตูเอ่ยตัวจริงอยู่กันครบฮะ ส่วนทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนนะครับผมตัวเจ็บเนี่ยก็มีทางด้านของลูคัส บัสเกวสนะครับแล้วก็เอซิเกล ปาราซิออสซึ่งเป็นตัวเจ็บตัวประจำอยู่แล้วนะครับตัวหลักนะครับช่วงหลังเนี่ยเล่นดีมากๆครับแพทริกชิกนะครับผมมาลิกทิวแมนแล้วก็กองกลางอย่างอเล็กกาเซียวันนี้พร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับผมรวมไปถึงในรายของจาเรลคอนซ่าด้วยนะฮะ กองหลังอังกฤษที่ย้ายมาเล่นอยู่กับไบเออร์เลเวอร์เซนเรียบร้อยแล้วเผื่อใครยังไม่ทราบนะอันนี้อัปเดตให้ฟังนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างโลอิกบาเด้ก็เล่นดีด้วยนะฮะ ต้องบอกงี้ครับคู่นี้เนี่ยทางด้านของแมนซิตี้ได้เปรียบอยู่แล้วล่ะเพราะว่าทีมใหญ่กว่าแถมได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มช่วงหลังดีจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับเลเวอร์เนี่ยเวลาฟอร์มดีเนี่ยมักจะฟอร์มดีกับทีมที่เล็กมากกว่านะครับแล้วก็เวลาเจอทีมใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเอาตัวไม่ค่อยรอดสักเท่าไหร่แถม AI วันนี้นะครับจากการประเมินทุกอย่างฟอร์มการเล่นแล้วก็วิธีการเล่นทุกอย่างเนี่ยมันแสดงให้เห็นครับว่าสปีดบอลแล้วก็ความแม่นยำของแมนซิตี้มันมีมากกว่าโอกาสที่เลเวอร์คูเซ่นจะบุกมาเอาชนะได้ในเกมนี้ประเมินอยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็โอกาสที่แมนซิตี้จะเอาชนะในเกมนี้สูงถึง 92% เลยทีเดียวแล้วก็ AI ประเมินว่าแมนซิตี้ครับมีโอกาสที่จะยิงเลเวอร์คูเซ่นได้มากถึง 4-5 ประตูเนี่ยสูงถึง 20% นะครับซึ่งถือว่าสูงที่สุดในบรรดาทุกสกอร์เลยทีเดียวนะฮะก็ดูแล้ววันนี้เนี่ยแมนซิตี้ก็มีโอกาสที่จะถล่มเอาชนะได้นะฮะในความเห็นของ AI ซึ่งก็เป็นความเห็นเดียวกับผมด้วยนะครับเพราะว่าเกมในบ้านแมนซิตี้นี่ต้องบอกว่าของดีจริงๆนะครับผมยามที่พวกเขาเล่นในเอทิฮาดสเตเดียมครับส่วนใหญ่ยิงใส่คู่แข่งเนี่ยไม่น้อยกว่า2ลูกทั้งนั้นเลยนะฮะทีมใหญ่ๆอย่างดอร์ทมุนด์ครับที่มาจากลีกเยอรมันเหมือนกันยังโดนไปแล้ว4-1ลิเวอร์พูลล่าสุดก็โดนมา0-3นะครับดังนั้นเลเวอร์คูเซ่นเองต่อให้ฟอร์มดีแค่ไหนครับแต่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่พวกเขาเองเนี่ยจะสามารถต่อกรกับแมนซิตี้ได้เลยนะฮะผมมองว่าวันนี้แมนซิตี้น่าจะถล่มเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปได้และชนะเกินกว่าแต้มต่อด้วยซึ่งวันนี้เปิดมาต่อ2ลูกถือว่าแพงมากนะครับผมสำหรับทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่จากในลีกของตัวเองด้วยกันแต่ฤดูกาลนี้เลเวอร์ยังไม่ค่อยดีจริงๆครับผมว่าไม่น่ารอดนะครับคู่นี้ขอเลือกอยู่ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคา2ลูกถ้วนไปแล้วกันนะครับ ถัดมาครับผมไปที่ฝรั่งเศสกันบ้างครับโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับ ทางฝั่งของมาร์เซย์นะครับผมในรายการนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผ่านไป4นัดพวกเขามีแค่3คะแนนเท่านั้นครับยิง6เสีย5ประตูได้เสียบวก1รั้งอยู่ที่อันดับที่25นะครับแต่ว่าผลงานในลีก2เกมหลังสุดชนะรวดเลยนะฮะเปิดบ้านชนะแบรส 3-0 ตามด้วยเกมล่าสุดบุกไปชนะนีสได้5-1นะครับผมแต่ว่าเกมในยุโรปล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้อาตาลันตา0-1นะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าฟอร์มในลีกเนี่ยจะดีต่อเนื่องจนมาถึงฟุตบอลยุโรปหรือเปล่านะฮะส่วนฝั่งของนิวคาสเซิลครับค่อนข้างจะเน้นรายการนี้เป็นพิเศษครับปัจจุบัน4นัดผ่านไปมี9คะแนนนะครับยิง10เสีย2ประตูได้เสียบวก8รั้งอยู่ที่อันดับ6ครับผลงานโดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียวครับอาจจะมีแพ้บ้างอะไรบ้างแต่นัดล่าสุดครับกำลังจิตกำลังใจน่าจะมาเต็มเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปได้2-1ครับและเกมล่าสุดในรายการนี้คือการเล่นในบ้านเอาชนะบิลเบาไปได้2-0อีกด้วยก็คือเอาตรงๆครับเกมในบ้านนิวคาสเซิลดีมากเพียงแต่ว่าเกมเยือนอาจจะเป็นจุดอ่อนซะหน่อยเพราะ3เกมเยือนหลังสุดของนิวคาสเซิลในทุกรายการพวกเขาแพ้รวดหมดเลยนะครับผมให้กับไบรตันเวสต์แฮมแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเกมเยือนในรายการนี้ล่าสุดคือการบุกไปชนะยูเนียนเซกิลุ4-0นะครับผมส่วนการเจอกันของทั้งคู่นะครับเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วเมื่อปี 2004 นะครับในฟุตบอลยูฟ่าคัพนะครับตอนนั้นเป็นนิวคาสเซิลครับที่บุกมาแล้วก็แพ้กับมาร์เซย์ไป0-2นะครับผมแต่อันนี้คือ20 ปีที่แล้วนะอาจจะวัดอะไรไม่ได้มากนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในค่ำคืนนี้ครับทั้งฝั่งของโอลิมปิกมังเซก่อนนะครับผมวันนี้เนี่ยเจ้าทีมเองเนี่ยสภาพทีมโดยรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับเพราะว่าตัวเจ็บเองเนี่ยเป็นตัวหลักแหละทั้งมูริโลหรือว่าจะเป็นนายเอฟเอเกยก็ตามนะครับแต่ว่ามันเจ็บมาสักพักใหญ่แล้วดังนั้นก็มองว่าไม่มีผลกระทบอะไรกับการจัดทีมสักเท่าไหร่นะครับผมเกมรับอย่างเบนจามินปาวากับทิโมธีเวอาร์ยังพร้อมลงสนามนะครับรวมถึงผู้รักษาประตูอย่างเจโรนิโม รอลลี่ด้วยนะฮะผมผู้รักษาประตูของอาร์เจนตินานะฮะกองกลางมีทั้งปีแอร์มีฮอยเบียกนะครับผมมีทั้งเมสันกรีนวูดนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของอีกอร์ไปเซาเกมรุกมีตัวเก่าอย่างโอบาเมยังนำทัพเหมือนเดิมนะครับเล่นในบ้านด้วยถือว่าน่ากลัวมากนะวันนี้บอกตรงๆว่านิวคาสเซิลนี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนครับสาริกาดงนะครับวันนี้เนี่ยตัวเจ็บมีอยู่นิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นการเจ็บหนักนะครับเป็นการเช็คความฟิตนะฮะทั้งลุยส์ฮอลครีนทิปเปียแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับภาพรวมทีมถือว่าสมบูรณ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ปนะครับเกมรับมีทั้งมาลิกเทียลฟาเบนชาแดนเบิร์นนะครับผมเกมกองกลางนะครับมีทั้งบูโน่กิมาไรส์นะฮะฮาวิบานซันโดโตนาลีนะฮะแม้กระทั่งเกมรุกครับอย่างวอเตอร์มาเด้นะฮะผมตัวทีมชาติเยอรมันซึ่งเล่นดีมากๆในฟุตบอลทีมชาตินะครับก็วันนี้พร้อมลงสนามด้วยเช่นกันนะครับจริงๆคู่นี้ถือว่าสูสีมากๆนะครับเนื่องจากว่ามาร์เซย์เนี่ยเล่นในบ้านแข็งมากผมพูดเลยว่าแกร่งสุดๆแต่นิวคาสเซิลเองนาทีนี้เนี่ยก็ไม่กลัวใครเหมือนกันนะครับแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ตามแต่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์จริงๆเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่านิวคาสเซิลเนี่ยคุณภาพทีมยังคงเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องบุกมาเยือนเท่านั้นเองแล้วเกมเยือนพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถึงกระนั้นเองเนี่ยผมยังมองว่านิวคาสเซิลนะครับผมถ้าเกิดเล่นเกมเยือนในเวทีระดับยุโรปเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังมีผลงานที่ดีนะแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่านโยบายสโมสรเนี่ยเน้นฟุตบอลยุโรปจริงๆนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเองก็ไม่ได้มานานแล้วพอได้มาทั้งทีเนี่ยพวกเขาก็พยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับวันนี้เนี่ยโอกาสที่นิวคาสเซิลจะชนะเนี่ย AI ประเมินออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 46% ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับอัตราต่อรองที่เปิดมาเนี่ยนิวคาสเซิลต่อแค่เสมอเท่านั้นเองเกมรับมักเซผมมองว่ายังคงมีปัญหานะครับผมซึ่ง AI ก็มองอย่างนั้นเช่นกันนะครับแต่ว่าเกมรุกก็ถือว่าดีนิวคาสเซิลวันนี้ถ้าเกิดมาเหนียวซะหน่อยครับผมตั้งรับและรอสวนกลับเน้นๆผมเชื่อว่าฟุตบอลอังกฤษเนี่ยคุณภาพยังเหนือกว่าฟุตบอลลีกฝรั่งเศสอยู่ประมาณนึงนะครับถ้าเกิดไม่นับไอ้พวกเปแชร์อะไรพวกนี้นะมักเซครับเล่นในบ้านผมว่าทำได้เต็มที่แค่เสมอเท่านั้นครับไม่ถึงขั้นชนะนิวคาสเซิลหรอกถ้าจะมีใครชนะน่าจะเป็นนิวคาสเซิลที่มีโอกาสมากกว่านะครับถ้าเรทเปิดมาต่อเสมอแบบนี้เนี่ยมันไม่กดดันครับสำหรับเรานักลงทุนเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเลือกอยู่ต่อทีมเยือนนิวคาสเซิลไปในราคาเสมอเท่านั้นนะครับขออยู่ราคาเสมอนะ และคู่สุดท้ายนะครับผมไปที่อิตาลีครับนาโปลีวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาราบักนะครับตัวแทนจากอาเซอร์ไบจันฮะทางฝั่งของนาโปลีนะครับผมฤดูกาลนี้ในรายการนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ24นะครับ4นัดผ่านไปมี4คะแนนเท่านั้นครับยิง4เสีย9ประตูได้เสียติดลบอยู่5ลูกนะครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะแค่2เท่านั้นเองครับเสมอ2และแพ้1เกมนะครับผมถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับเกมในบ้านของพวกเขายังถือว่าค่อนข้างจะเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลนี้ครับเกมในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมเสมอแค่2เกมเท่านั้นที่เหลือชนะทั้งหมดครับเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านเอาชนะอตาลันตา3-1นะครับผม ขณะที่ทางฝั่งของคาราบักนะครับผลงานในรายการนี้นี่ก็ถือว่ามาได้สวยเลยนะในช่วงต้นนะครับ4นัดผ่านไปมี7คะแนนครับอยู่อันดับที่15นะครับยิง8เสีย7ประตูได้เสียบวก1ลูกครับคาราบักเองผลงานดีครับผมในฟุตบอลลีกและรายการนี้ด้วยนะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2นะครับไร้พ่ายอีกทั้งในรายการนี้เกมล่าสุดพวกเขาเนี่ยสามารถยันเสมอเชลซีในบ้านตัวเองได้ด้วยนะครับ2-2 แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าในผลงานเกมเยือนนะครับผมในเวทีระดับยุโรปอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้ง2ทีมด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูนะฮะว่าจะหมู่หรือจ่านะฮะทั้งฝั่งของนาโปลีเจ้าถิ่นนะครับผมสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมอาจจะต้องรอเช็คฟิตรามุสฮอยลุนนะครับบิลลี่กิลมอร์รวมถึงแฟรงค์อากินซ่าด้วยนะฮะแล้วก็ทางด้านของสปินาโซล่าที่ยังไม่รู้ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าแต่ในรายที่เจ็บแน่ๆครับคือเควินเดบรอยแล้วก็เลบูลูลูกากูนะครับรวมถึงอเล็กซ์เมเรสผู้รักษาประตูตัวหลักด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็คงต้องใช้ทางด้านของสตานิสลาฟโลบอตกาแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับผมเป็นตัวขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับขณะที่เกมรุกจะใช้เอยิปเอลมาสนะครับผมกับมาเดโอโปลิตาโนเป็นตัวหลักนะครับผมส่วนทางฝั่งของทีมเยือนคาราบักนะครับวันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมเนี่ยก็มีตัวเจ็บอยู่บ้างนะครับ 2-3 ตัวนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วไม่ใช่ตัวหลักเลยนะครับนอกเหนือจากทางด้านของคาร์ดี้บอร์เกสนะครับผมกองกลางบราซิเลียนที่อาจจะต้องรอเช็คฟิตสักหน่อยนอกนั้นครับตัวหลักทั้งหมดลงสนามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคามิโลดูรันครับกองหน้าบราซิเลียนตัวหลักของทีมรวมไปถึงเลอันโดรอันดราเดด้วยนะครับในตำแหน่ง playmaker ซึ่งตัวนี้ต้องขอชมนะครับว่าเล่นดีมากๆเลยนะฮะถึงกระนั้นเองครับการบุกไปเยือนนาโปลีเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากเย็นแสนเข็ญจริงๆสำหรับพวกเขานะครับอาจจะมีฟอร์มที่ดีก็จริงนะครับแต่ว่านาโปลีเองก็ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับผมจากลีกใหญ่ด้วยแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยดังนั้นเนี่ยความได้เปรียบของนาโปลียังถือว่ามีสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ผมติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่านาโปลีเนี่ยติดเสมอบ่อยไปสักหน่อยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามครับว่าการเปิดบ้านเจอกับคาราบักครับที่ค่อนข้างจะฟอร์มเหนียวนะในฤดูกาลนี้ถือว่าออกไปทางเหนียวนะครับ จะสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่าหรือถ้าเกิดเก็บชัยชนะได้จะสามารถยิงประตูได้เกินแต้มต่อหรือเปล่าเท่านั้นเองครับซึ่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ AI เนี่ยก็คำนวณมาว่านาโปลีเนี่ยมีโอกาสชนะนะแค่ชนะเนี่ยอยู่ที่ 46% นะครับเสมอ 24% แล้วก็คาราบักมีโอกาสบุกมาชนะได้ 30% ครับผมถ้าออกมาแบบนี้ส่วนใหญ่ทรงมันจะจบที่เฉือนๆซะมากกว่านะครับแล้วก็อ่านว่านาโปลีเนี่ยมีโอกาสยิงได้แค่1ประตูเนี่ยสูงที่สุดครับก็คือ 9% ในขณะที่คาราบักครับมีโอกาสยิงได้1ประตูเนี่ยสูงที่สุดเลยครับคือ 11.5% โอ้กลายเป็นว่า ทางด้านของ AI เนี่ยอ่านว่าวันนี้เนี่ยนาโปลีไม่น่าจะยิงคาราบักเกินกว่า1ลูกนะครับผมและคาราบักมีโอกาสทำประตูใส่นาโปลีได้ด้วยนะฮะซึ่งถ้าดูจากฟอร์มของคาราบักแล้วเนี่ยถ้าเกิดเล่นได้เหนียวจริงๆนะครับผมแล้วก็นาโปลีเองเนี่ยเกมรับขออภัยเกมรุกฝืดๆแบบเนี้ย ผมว่าก็มีโอกาสที่จะจบเสมอได้เหมือนกันนะหรือถ้าจะชนะคงชนะแค่1ลูกเท่านั้นนะครับผมคือดูจากอัตราต่อรองลูกครึ่งดูแล้วมันแพงไปสำหรับฟอร์มการเล่นของนาโปลีณชั่วโมงนี้นะครับผมว่าคาราบักวันนี้น่าจะสู้ได้ดีแล้วก็ คงแพ้กลับไปในสกอร์ฉิวเฉียดหรืออาจจะมีมุมเสมอได้ถ้าสร้างเซอร์ไพรส์นะครับคู่นี้ผมขอเลือกอยู่ต่อขออภัยครับเลือกอยู่รองทางฝั่งคาราบักทีมเยือนในราคาลูกครึ่งนะครับเชื่อว่าวันนี้ไม่เสมอก็แพ้เฉือนครับผมและนี่คือ 5 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับที่ผมใช้ AI เนี่ยเป็นตัวหลักในการวิเคราะห์นะฮะบวกกับความรู้สึกเล็กน้อยนะครับคู่แรกครับอยู่ต่ออัลฮิลาลราคา2ลูกครึ่งครับคู่ที่2ครับอยู่รองโบโดกิมราคาปปครับคู่ที่3อยู่ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา2ลูกถ้วนครับคู่ที่4อยู่ต่อนิวคาสเซิลราคาเสมอนะครับและคู่ที่5ครับอยู่รองคาราบักนะครับในราคาลูกครึ่งนะครับผมวันนี้5คู่เนี่ยเป็นบอลต่อไป3บอลรอง2นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเช็คกันบ้านไปพร้อมๆกันนะครับฝากไว้ด้วยอีกครั้งครับสำหรับสายเซียนทุกท่านครับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง iPhone 17 นะครับตอนนี้เนี่ยกำลัง run อยู่สนใจสามารถทักมาสอบถามพูดคุยหลังไมค์ได้ทาง LINE @บอม88นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมช่องผมเปิดมาเนี่ยเข้าสู่ปีที่5แล้วนะครับก็อยากให้อยู่กันยาวๆแบบครอบครัวไปเลยแล้วกันนะครับมีช่วงที่แม่นบ้างมีช่วงที่หลุดๆไปบ้างอะไรยังไงนะเหมือนผัวเมียนะยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันแล้วกันนะครับโอเคครับคืนนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกคนแล้วกันสวัสดีครับ